ก้าวแรกผ่านไป วันนี้คือบททดสอบสำคัญ การวัดพลังเพื่อค้นหาจุดแข็ง และเปิดเผยจุดอ่อน เพราะถ้าไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหน ก็จะไม่มีวันพัฒนาได้
โอ้โห แค่ท่าแรกดึงข้อก็ไม่ไหวแล้วครับ แขนไม่มีแรงเลย แขนสั่นหมดเลยครับ
ตอนนี้ผมทำได้ 9 ครั้งครับ แต่ผมจะพยายามทำให้ได้เยอะมากกว่านี้ครับ
ผมแทบจะดึงไม่ขึ้นเลยครับ แขนหมดแรงตั้งแต่เริ่ม แทบไม่ขึ้นเลยครับ
ท่าดันพื้นยังพอไหวครับ แต่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อยังสั่นๆไงไม่รู้ครับ
ท่านี้ผมถนัดที่สุดเลยครับ เพราะว่าผมฝึกประจำครับ
30 ครั้งผมก็หมดแล้วครับ แต่ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะไม่ไหวจริงๆ
แขน55 ครับมองตรงไปข้างหน้าลำตัวเหยียดตรง
ท่าแพลงผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ผมทำได้3นาที30วิ ผมทำได้100คะแนนเต็มครับ
มันคือการต่อสู้กับจิตใจมากกว่าร่างกาย ใครว่า3นาที30วิว่าเร็ว คุณลองแพงดูครับ
โอ้โห หนังท้องตึงไปหมดเลยครับ แต่ผมจะไม่หยุดจนกว่าจะครบเวลา
วิ่ง2กิโลเมตรเหนื่อยมากครับ แต่ผมพยายามไม่หยุด และผมพยายามวิ่งตามคนข้างหน้าไปเรื่อยครับ
วิ่งเป็นท่าที่ผมชอบที่สุดเลยครับ เพราะเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเอง
โอ้โห ไม่ไหวจริงๆครับ ขาผมแทบยกไม่ขึ้นเลย พยายามวิ่งตามคนข้างหน้า ยิ่งวิ่งยิ่งห่างกันไปเรื่อย ตามไม่ทันครับ
9 นาที 3 4 5 6 7 ถึง 10 11 12
ในส่วนของว่ายน้ำผมว่ายไม่ได้เลยครับ มันน่ากลัวมากครับ
ผมคิดว่ามันจะง่ายนะครับ แต่พอลงน้ำเหมือนเป็นปลากระป๋องเลย
นี่คือท่าที่ผมถนัดที่สุดครับ อย่างน้อยก็มีจุดแข็งกับเขาบ้าง
ไม่มีใครสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก ทุกคนล้วนมีจุดแข็งและสิ่งที่ต้องพัฒนาแตกต่างกันไป มาดูกันครับว่าในตอนต่อไปพวกเราจะช่วยกันเสริมสร้าง และพัฒนาศักยภาพของน้องๆกันอย่างไร เพื่อก้าวต่อไปบนเส้นทางแห่งเกียรติยศ